สวัสดีครับจุงกระแมวบองประโอนครูกุเนซัมไซทุกคนนะครับที่กำลังรับชมช่อง YouTube ก็ คนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official นะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official ครับผมนะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณค่ำๆแล้วนะครับเราก็ อยู่ที่รีสอร์ทที่เก่านะครับผมก่อนที่จะกลับไปนะครับเพราะว่าเราต้อง มาก่อไฟติดไฟไว้ก่อนนะครับผมเพราะว่านะครับ กัน พี่ใหญ่ก็คือ ช้าง <laughs> สร้างป่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นสิลงมานะครับเพราะว่าเราต้องก่อไฟติดไฟไว้นะครับแล้วก็เพื่อที่บ่ให้เพิ่นเขามาใกล้นะครับ เราต้องป้องกันความเสียหายนะครับผมบางครั้งบางที่เพิ่นมากก็มาดึงต้นยางลมแน่แล้วก็โน่นนี่นั่นแน่นะครับผมมากินปลาอะไรบ้างแล้วแต่ใครจะว่ากันไปนะครับแล้วแต่เพิ่นสิเขาไปหม่องไหนแต่ว่าเฮาก็ต้อง เตรียมนะครับเพราะว่า เราต้องลดความเสียหายนะครับผมเพื่อไม่ให้พี่ช้างนะครับ <laughs> มาทำลายข้าวของนะครับบางที่เพื่อนเห็นกับเพื่อนกับแบบ บางที่เพื่อนกับเขามาสีผนังตอนแรกคือวันแรกที่สร้างกระท่อมหลังนี้นะครับขึ้นมามือแรกช่วงนั้นมันเป็นโลกหกหกนะครับผมเพื่อนก็มาดันเสากระท่อม หักไปเสาหนึ่งครับผมจนได้เปลี่ยนใหม่ นะครับเดี๋ยวตอนนี้เราก็ก่อไฟกันต่อครับ เอาใส่ไปเลย ใส่ไปใส่ไป นะครับใส่ไปใส่ฟืนใส่ไฟ พี่น้องอาจจะบ่หูนะครับหลายๆคนอาจจะบ่หูว่าแถวบ้านผมคือติดป่าสงวนนะครับแล้วก็ มีสัตว์ใหญ่หลายๆอย่างนะครับผมที่ อยู่ในป่าสงวนนะครับซึ่งเราอาจจะเคยเห็นบ้างไม่เคยเห็นบ้างนะครับ เบอร์ นี่ครับพี่น้อง เราก็ สุมไฟเป็นกองใหญ่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาขึ้นกับมาสุมไว้นะครับ มาขึ้นมาสุมตอนประมาณ2 ทุ่มกว่า 3 ทุ่มนะครับ โอ้ ทางพุ่นที่กระเด็นกระดอนเนาะ นี่ นะครับ ฟืนพวกนี้เป็นหากยางนะครับ ต้นที่เราโค่นไว้นะครับ เอาต้นยางออกนะครับ แล้วก็มาเป็นรากยาง แล้วก็พอแห้งมาแล้วก็มาทำเป็นฟืนนะครับ ขอบคุณนะครับผมสำหรับพี่น้องทุกคนนะครับ นี่ กองไฟกองใหญ่ นะครับ เป็นวิถีลูกคนป่านะครับ <laughs> ต้องทำให้เป็นหลาย ๆ อย่างนะครับผมนะครับ ต้องพึ่งพาอาศัยตัวเองได้นะครับ เบย นะครับทางอ้ายเพิ่นก็ไปขนฟืนมาอีกแล้วครับผมมันเป็นต้นยางที่เคยโค่นไว้นะครับ พี่น้อง เอาละครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้เราก็ก่อไฟเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะเข้าบ้านนะครับ ผมตอนนี้ก็ นะครับ เปิดไฟไปเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ ผม ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ชาร์จทั้งวันนะครับ แดดออก เบิดมือก็ชาร์จไปเบิดมือครับผมนี่นะครับหลอดไฟแต่อาจจะไม่ค่อยสว่างแห้งนะครับ แต่ว่าเราก็เปิดไฟไว้เป็นที่เรียบร้อย ให้พ่อเพิ่นหูนะครับว่า ให้พ่อเพิ่นหูนะครับ ว่ามีคนอยู่นะครับ เพิ่นติดไฟไว้แล้ว เปิดไฟไว้แล้วนะครับ แล้วก็เพิ่นก็จะเห็นนะครับ โอเคครับผมไป ครับผมตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะครับผมแล้วก็นะครับตอนนี้ เตรียมเก็บผ้าพับผ้านะครับ เพื่อที่จะเดินทาง วันพรุ่งนี้นะครับ มื้ออื่นก็เดินทางประมาณ 7 โมงเช้าผมออกจากบ้านนะครับ ไปฮอดบ้านแม่นุ่ยก็จะน่าจะประมาณสัก8 โมงพอดีนะครับผมแล้วก็นะครับจะไปขึ้นรถที่บ้านแม่นุ้ยนะครับ เพราะว่าจะมีรถอีกคันหนึ่งไปส่งนะครับ ตอนแรกก็ว่าสิเป็น รถของพี่น้องนะครับ ผมรถของน้องๆนะครับ ไปส่งแต่พอดีแม่นุ่ยบอกว่าอันมีรถ อยู่เพิ่นสิไป ผ่านทางนั้นพอดีนะครับ เพิ่นก็เลยว่าโทรมาบอกคนเลี้ยงช้างว่าอัน ให้ไปขึ้นรถอยู่พุ่นนะครับ สิบ่ได้บ่ต้องอัน เสียค่าใช้จ่ายหลายนะครับ เพิ่นก็บอกว่า อาศัยไปนำกันนะครับ แล้วก็เลยมื้ออื่นก็เลยตกลงกับแม่หนุ่ยว่าเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่บ้านแม่หนุ่ยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปพับผ้าไปเบิ่งสภาพเสื้อผ้ากันก่อนครับ เพิ่งซักเสร็จนะครับ ซักเสร็จแล้วก็กำลังจะพับนะครับ อยู่บ้านแพงบ่ได้ซักครับ ก็เลยเอามาซักอยู่บ้านนะครับ โอ้ ไปเบิ่งครับผม นี่คือสภาพห้องอยู่ในบ้านนะครับ คือไฟมีอยู่ครับ แต่พอเวลาก่อผนังขึ้นไปนะครับ พอตอนก่อผนังขึ้นไปก็เลย ต้องได้เอาไฟออกนะครับ เพราะว่ามันชนกับคานนะครับ มันชนกับคานนะครับ ก็เลยต้องเอาไฟออกนะครับ ตอนนี้ก็ผมก็เลยได้นอนอยู่นี่ครับ นี่กองเสื้อผ้าครับพี่น้อง โอ้ย เบิ่งดิครับ อัน อยู่บ้านแพงบ่ได้ซักครับผมฮะ บ่มีเวลาซักก็เลยขนมาซักอยู่บ้านนะครับ แล้วก็สิเลือกไปเฉพาะ พอได้ใส่ก่อนนะครับผม สำหรับเสื้อผ้านะครับ สิ่งที่จำเป็นนะครับ อันใดเวลากลับมาบ้านก็สิได้มี เสื้อผ้าใส่นะครับ ขนไปเบิดนะครับ รอบที่แล้ว รอบไปครั้งแรกนะครับ ไปอยู่เลยก็คือขนไปเบิดนะครับ ก็บ่กี่โตดอกครับ ซึ่งก็มี พี่ๆ FC นะครับ เพิ่นใจดี เพิ่นก็ซื้อฝาก เอฟมาฝากแหน่ จั่งซั้นจั่งซี้แหน่นะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับผม มาสำหรับน้ำใจของ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม มาที่เพิ่น ดูแลนะครับ เทคแคร์นะครับผม บ่ว่าจะเป็นทางด้าน มาลัยแหน่นะครับ หรือว่าจะเป็นทางด้าน อัน สำหรับอันเสื้อผ้านะครับผม เสื้อที่เพิ่นเอฟมาให้แหน่นะครับผม ของฝากอีหยังหลายๆ อย่างนะครับผม ว่าจะเป็นทางด้านน้ำหอมที่เพิ่นเอื้อยเพิ่นให้แหน่นะครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อนะครับ ขอให้ได้คืนกลับไปร้อยเท่าพันเท่านะครับ และนี่สิ่งที่เห็นนะครับ คือผนังนี่กำลังมาก่อนะครับ ก็เลยส่ง ปัจจัยมาให้ทางด้านคุณแม่กับคุณพี่นะครับผม เพิ่นก็เฮ็ดต่อเติมไปนะครับ อันนี้คือผนังเก่านะครับ เป็นสีชมพูก็คือ แต่ก่อนนี่บ่มีห้อง อันบ่มีห้องนะครับ คือซึ่งอยู่แบบโล่งๆ นะครับ เอาตู้เสื้อผ้ามากั้นซื่อๆ นะครับ ตอนนี้ก็ก่อแล้วๆ นะครับ นี่ประมาณนี้ ก่อแล้วๆ แต่ก็บ่ทันได้ฉาบ บ่ทันแล้วดีนะครับ บ่เสมอกันนะครับ แล้วก็ประตูก็บ่ทันได้มีนะครับ กำลังเก็บเล็กผสมน้อยเฮ็ดไปเรื่อยๆ นะครับ พี่น้องนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ที่เข้ามารับชมนะครับ หรือว่าที่ เข้ามาไลค์ เข้ามา Subscribe ในช่อง YouTube ของคนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆ นะครับผม มาสำหรับทุกกำลังใจนะครับ ทุกแรงเชียร์แรงใจที่ส่งมอบให้กับคนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official นะครับ ขอบพระคุณนะครับผม สำหรับ FC ของสาวน้อยที่นะครับผมไม่ลืมกันนะครับผม มันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับ นี่นะครับผม สภาพภายนอก นี่นะครับ เป็นห้องอยู่กับกันอยู่ครับผม เก็บเล็กผสมน้อยเฮ็ดไปเรื่อยๆ เนาะนะครับ ปกติสิเป็นตู้เสื้อผ้าแบบนี้ครับ ไปกั้นไว้ซื่อๆ นะครับ บ่มีทางด้านนี้ บ่มีทางด้านอัน ผนังนะครับ น้องนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋ววันที่ 29 นะครับผมฮะใกล้จะถึงนี้นะครับนกน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมฮะมาในรูปแบบเต็มวงนะครับผมนะครับทางด้านคุณแม่นกน้อยอุไรพรนั่นเองจากทีมงานเสียงอีสานนะครับขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมฮะโปรเจกต์ใหญ่ๆแบบนี้ไม่ควรพลาดนะครับพี่น้องก็อย่าลืมกันแล้วกันนะครับซื้อบัตรจองตั๋วเข้ากลุ่มนะครับ แล้วก็นะครับผมความสนุกความสนานทุกท่านนะครับผมฮะมันรอทุกท่านอยู่ในกลุ่มปิดแล้วนะครับสำหรับช่วงนี้ก็นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับอย่าลืมกันแล้วกันครับเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะครับผมฮะขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณจุงกระจุงกระบ๊ายบายครับผม